สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนครับผม มาผมสิเฮ็ดจะเอาวิธีการเอาบันไดขึ้น เอาขึ้นเอาลงเนาะครับเนาะ สาธิตให้เพื่อนๆได้เบิ่งครับความรู้น้อยๆนิดๆให้เพื่อนๆได้รู้ครับผมนี่ครับผม อ่า แบตเนาะครับสายแบตเนาะครับเนาะสายอันสายไฟคีบขั้วแบตเนาะครับเนาะ คีบขั้วแบต คีบเข้ากับสายบวกเนาะครับเนาะตัวขั้วบวก จากขั้วบวกแล้วแล้วเราก็ไปพู้นละครับไปเบิ่งทางหางครับบัดนี้ ทางไอ้หม้องบันไดมันอยู่ครับผม บันไดไต่ขึ้นไต่ลงนั่นล่ะ หม้องย่างขึ้นย่างลงนั่นล่ะครับผม มาเบิ่งตรงบันไดมันครับผม ครับมาเราก็มาจับเอาตัวรีโมตนี่ครับผม จับเอาตัวรีโมต ตัวรีโมตตัวตัวข้างล่างนี่มันใช้บ่ได้แล้วครับต้องใช้ตัวข้างบนครับ นี่ครับตัวข้างบนปั๊บหางมันก็สิกดปึ๊บมันหางก็สิขึ้นครับผม หางก็สิขึ้น ขึ้นครับผมค่อยขึ้นเรื่อยๆครับ ขึ้นฝั่งนี้แล้วแล้วก็มาเบิ่งฝั่งนี้ครับบัดนี้ฝั่งนี้ก็ขึ้นกำลังขึ้นครับ นั่นแหละครับผม เบิ่งขึ้น โอเคขึ้นเรียบร้อยแล้วครับผมขึ้นเรียบร้อยเรามากดรีโมตแล้วก็ตัวกดลงน่ะมันคือมันเสียแล้วเนาะครับเนาะ บัดนี้เรามาเบิ่งตอนเอาลงบัดนี้ครับเอาบันไดลง เราก็มาย่างมาบางหม้องบันไดก็ยู้เลยครับ ยู้ลงเลยเพราะว่าตัวกดมันเสียแล้วเราก็ต้องใช้วิธีการดัดแปลงการยู้ลงแล้วครับยู้ลงมันก็สิไหลแล่นลงจั่งซี้ล่ะครับผมไหลลงจั่งซี้ล่ะบันไดมันก็สิไหลลงเรื่อยๆครับมาเบิ่งฝั่งทางนี้ครับบัดนี้ฝั่งทางนี้ก็เฮ็ดคือกันนะครับ ฝั่งทางนี้ก็เฮ็ดคือกัน เราก็มาเอามือดันคือกันล่ะครับ ดันดันขอบบันได บันไดก็ลงครับบัดนี้มันก็ลง นี่แหละครับวิธีการเอาบันไดขึ้นบันไดลง นี่แหละครับสิมารับรถคันแมคโครคันนี้แหละครับผมคันที่เห็นอยู่นี่ครับ นี่แหละ อ่าบันไดก็ ลงรอไว้เลยเนาะครับเนาะ จั่งใดก็ ลงขึ้นลงให้เบิ่งแล้วก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ